อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป สอง นะคะ วันนี้วิชาการงานนะคะ ตามตัวชี้วัดที่งหนึ่งจุดหนึ่งป สองทับสอง ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำงานอย่างเหมาะสมกับงานและ และประหยัดนะคะคำสั่งให้นักเรียนวาดรูปอุปกรณ์เครื่องมือทางเกษตรมาสามอย่างพร้อมกับระบายสีให้สวยงาม เช่นของครูครูทำมีอะไรบ้างคะจอบแล้วก็คลาดนะคะ ครูทำเสร็จแล้วก็ครูระบายสีนักเรียนดูนะคะ อุปกรณ์การเกษตรมีหลากหลายนะคะ หลายอย่างด้วยนักเรียนดูว่านักเรียนชอบ แล้วก็ยกมาวาดรูปแล้วก็เขียนชื่อด้วยนะคะ พอนักเรียนเขียนชื่อเสร็จนักเรียนก็ระบายสีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็ชั้นนะคะ เสร็จแล้วส่งที่คุณครูนะคะสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ